ทุกคนวันนี้มาอยู่ช่องมายเมโลดี้แล้วเย้ โอ้ อะไรมาเปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า โอเคค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม roblox ใน map ฟรุททาวเวอร์ เย้ ดูสิคะทุกคน โหสูงมากเลยมีสตรอเบอรี่ มีสับปะรดมีพริกมีองุ่นมีแตงโมเยอะไปหมดเลยค่ะมาเราไม่รีรอนะคะเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะอันค่ะคือจุด save นะ ถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราก็มาต้องมาเริ่มใหม่เลยอะ ไปค่ะเราเริ่มกระโดดเลยนะคะวู้วู้โอ้ตกเลยเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะตกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ย ถ้าเราตกหรือเราตาย เราจะปิดคลิปทันที ถ้าตกเนี่ยไม่ปิดก่อน ให้ตกมาตรงที่ มันขึ้น ให้มันขึ้นไป เขาเรียกว่ายังไงอะ ขึ้นไปแบบไม่ได้อะต้องใช้ หลายนาทีเลยนะคะถึงเราจะปิดคลิปนะ อันนี้เรามาอยู่ในสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นแผ่นแล้วก็เป็นแผ่นกระดานกระโดดธรรมดากุ้งกิ้ง ชึบ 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 วู้อมยิ้มสีแดงว้าว ชึบ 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 โอ้เพื่อนไปก่อนเลย โอ้ เสี่ยว เกือบตกมาหลายอันแล้วนะแต่ก็ไม่ตกอ่ะ สงสัยวันนี้ดวงมันจะให้โชคอุ๊ยมาถึงชั้นสีเหลืองแล้ว สับปะรด ชึบ ชึบชึบ นี่ไงสับปะรด สับปะรดอร่อย ค่อยๆกระโดดค่ะ กระดึบไปกระดึบมา มันก็จะได้ ชึบชึบชึบอันนี้เราใช้ปุ่มฟ้าๆนี่นะคะ ใครที่ไม่อยากใช้ก็ตามใจแต่เราจะใช้นะคะเพราะว่ามันเล่นง่ายดี นี่มันห่วงยางนี่นะ สับปะรด โอ้โห วิสูงมากเลยอ่ะอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ อันนี้มาแค่ชั้นสองเอง รึบ รึบ รึบรึบวิ โดนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม ว่าเลือดอ่ะมันลดเกิน สวยลูกไง ขอย้ายเจอเลเซอร์เถอะนะ ตอนนี้ค่ะเรายังไม่เจอเลเซอร์นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าชั้นต่อไปมันจะเจอแล้ว ขออย่าให้ตก อย่าให้ตกนะ โอเค แล้วก็มากระโดดชิวๆตรงนี้ค่ะ วิถึงชั้น3แล้ว อันนี้เป็นอะไร พีช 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 โอ้ โอ้ ทำไมมันมืดล่ะ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยอ่ะ ท้องฟ้า อันนี้เป็นด่านของพีชนะคะ โอ้ เจอเลเซอร์อีกแล้ว ตรงนี้ โอเค เลือดเต็ม อันนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย อุ้ย เลือดส้มแล้ว เลือดส้มแล้ว ชึบ โอ้ย แดงเดือดเลยทีนี้ แง่ งั้นตัดไปตอนที่เลือดเต็มเลยละกัน ยังรอไม่เลือดเต็มก็เดินมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ อุ๊ย อุ๊ย เลือดไปลด อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเลือดลดเนี่ย มันจะสร้างมาทำเพื่อ เราจะไปบล็อกแมป ชึบ โอ้ย ด่านนี้แล้ว อุ้ย เพื่อนตกไปแล้ว โอ้ย กระโดดก็กระโดด อุ๊ย โอ้ เดี๋ยววะ โอเคค่ะ หลังจากเรานะคะ เราเนี่ยได้กระโดดขึ้นมานะ คนคือเราอะกระโดดมานานมากด้วย แล้วอยู่ดีๆตกมาอยู่ข้างล่างเลยอะ แง่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ตกมาอยู่ด้านล่างเลย นี่ เทพเจ้าให้พรเราด้วย